จิ้งจอกเฒ่า สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรับฐาน จิ้งจอกเฒ่า ยังคงมองโลกสวย ดัชนีหุ้นไทย ปรับฐานไปต่อ ไปอย่างช้า ช้าระมัดระวังนะ นักลงทุน มีกระสุนลงทุน กระสุนเก็งกำไร ก็มีอย่างจำกัด เรื่องราวของพลังงานบริสุทธิ์ หรือ อี เอ ตลาดก็รับรู้ รับทราบ รวมถึงราคาหุ้น อัลฟาดิวิชั่น แอบมา อัลฟาดิวิชั่น หรือหุ้น เอ แอล พี เอช เอ เอ็กซ์ ราคาหุ้นแอบมา แอบย่องมาปิดที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ จิ้งจอกเฒ่า ขอบอกยิ่งสูง ยิ่งหนาว คนป่า คนดอย มีมากมาย ตลอดทาง เว้นแต่เงินถึง ใจถึง ไก่ย่างถูกเผา ชูวิทย์ฟาร์ม สองพันสิบเก้า ไก่ย่าง ย่างสดสด สำหรับหุ้นชูวิทย์ฟาร์ม สองพันสิบเก้า วันนี้ราคาหุ้นร่วงไป ยี่สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้ไก่ชูวิทย์จะถูกไม้เสียบท่าไหน ตรงไหน โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม